สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหนุ่ยก็จะพามาทานมื้อกลางวันนะคะ ที่ร้านอาหารบ้านท่าแพนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ ร้านอาหารบ้านท่าแพนะคะ เปิดทุกวันนะคะ สิบโมงถึงสี่ทุ่มนะคะ พอตอนกลางวันก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ พอตอนคืนก็จะมีดนตรีสด แล้วก็มีเครื่องดื่มนะคะ ที่เขาบริการ คือร้านเขาร่มรื่นนะคะ จะนั่งในห้องแอร์หรือนั่งด้านนอกก็ได้ แต่ด้านนอกเนี่ยเหมาะสำหรับตอนกลางคืนนะคะ ตอนช่วงเย็นนะคะ ช่วงลมพัดเรื่อยๆ แล้วเราก็ฟังเสียงเพลงนะคะ แล้วก็จิบเบาไปด้วยนะคะ ฝั่งที่เราเห็นด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟนะคะ เขาก็จะมีคาเฟ่แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยนะคะ แต่พอดีวันนี้ป้านุ้ยมาทานเป็นมื้อกลางวันนะคะ แล้วก็นั่งด้านในห้องแอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ป้านุ้ยสั่งเมนูอะไรมาบ้างนะคะ วันนี้เราก็ช่วงรออาหารนะคะ เราก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศนะคะ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ร้านของเขากว้างนะคะ แล้วก็ร่มรื่นนะคะ ต้นไม้เยอะนะคะ อันนี้เราจะเดินไปตรงด้านในจะเห็นว่าด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงมุมที่เมื่อกี้เห็นเป็น backdrop สีเขียวนะคะ ก็จะเป็นจุดที่เขาไปร้องดนตรีสดนะคะ อันนี้ด้านในแล้วก็ถ่ายไปด้านนอก ร้านอยู่ริมถนนเลยนะคะ อันนี้เราพอดีตรงนี้สวยดี ป้านุ้ยก็เลยเก็บมาฝากนะคะ อันนี้อยู่หน้าห้องน้ำนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปเช็คอินได้บ้านท่าแพนะคะ อันนี้เราก็ยังอยู่แถวๆหน้าร้านคาเฟ่อยู่นะคะ พอดีป้านุ้ยเจอดอกกล้วยไม้นะคะ เราก็เลยไปเก็บภาพดอกกล้วยไม้กัน มาฝากเพื่อนๆนะคะ ช่วงรออาหารนะคะ ดอกกล้วยไม้สวยมากสีเหลือง ดอกจริงนะคะ ดอกแคทลียาน่าจะบานได้นานมากนะคะ เวลาบานทีเนี่ยจะบานนานนะคะ เฟิร์นเขาก็มีเฟิร์นด้วยนะคะ ร่มรื่นนะคะ นี่ก็เป็นกล้วยไม้น่าจะเป็นตระกูลสกุลแวนด้านะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณ รอบๆร้านนะคะ ช่วงที่ป้านุ้ยเดิน เล่นเก็บภาพบรรยากาศนะคะ ถ้ามายามเย็นนี่เหมาะมากเลยนะคะ อาหารมื้อค่ะ เมนูแรกมาแล้วนะคะ เป็นเมี่ยงนะคะ เป็นเมี่ยงบ้านท่าแพนะคะ เขาก็จะยำมาเลยนะคะ แล้วเราก็นำมาห่อกับใบชะพู เมนูนี้นะคะก็ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เมนูต่อมานะคะจะเป็นโต่งหมูย่างบ้านท่าแพนะคะ อันนี้เขาจะเหมือนเราทานหมูย่างกับน้ำพริกกะปินะคะ จานนี้ก็ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็นปีกไก่ทอดเกลือนะคะ ก็จะมีทั้งน่องทั้งปีกนะคะ เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มไก่เลยนะคะ เมนูนี้ก็ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะ อันนี้ที่รองจานนะคะ ป้านุ้ยเห็นว่าสวยเก๋ดี ป้านุ้ยก็เลยถ่ายเก็บมาด้วยนะคะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็น แกงส้มชะอมไข่กุ้งนะคะ อันนี้เราสั่งแบบถ้วยมานะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ เขาก็แล้วแต่ว่าเราจะสั่งแบบถ้วยหรือแบบหม้อนะคะ หม้อไฟ เมนูนี้นะคะก็คือเป็นยำถั่วพูกุ้งสดไข่ต้มนะคะ เมนูนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ ยำถั่วพูเขาก็รสชาติจัดจ้านนะคะ กุ้งตัวใหญ่บิ๊กบึ้มมากนะคะ ก็ราคาไม่แพงนะคะต่อจาน ต่อมานะคะก็จะเป็นคอหมูย่างท่าแพนะคะ เป็นเมนู signature ของเขาเสิร์ฟมาพร้อมกับแจ่วนะคะ เมนูจานนี้ก็อยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ เมนูต่อมานะคะก็จะเป็นปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ของเขาจะผัดได้แห้งมากนะคะ จานนี้ก็อยู่ที่ราคา สองร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ เราก็สั่งมาหลากหลายเมนูนะคะ เพื่อจะได้แบบให้อ่าทานกันได้อย่าง หลากหลายดีนะคะ เมนูนี้เป็นไข่เจียวปูนะคะ ก็เราสั่งเพิ่มมานะคะ ก็แนะนำนะคะ ถ้าใครผ่านมาที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ มาที่ร้านอาหารบ้านท่าแพนะคะ แนะนำค่ะ อาหารอร่อยบรรยากาศดีแบบนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่เพื่อนๆติดตามป้านุ้ยจนจบนะคะ